สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดวิวนะคะของ TikTok ค่ะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ KMM-TH นะคะ จะมีทั้งเพิ่มอะไรนะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ เราจะแนบลิงก์หน้าเว็บไซต์นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ สามารถกดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ที่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอเจอหน้านี้ค่ะนะคะ แล้วก็สามารถใส่ชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ อีเมลค่ะ ชื่อจริงค่ะ นามสกุลนะคะ เบอร์โทรค่ะ รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วย แล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือจะลงทะเบียนอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นผ่าน Gmail ก็เลือกที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ย้อนกลับค่ะ แล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ เพราะของเรามีรหัสอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่นะคะ เราให้เลือกบริการ TikTok ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ยอดวิวเราจะเลือกเป็นรหัส ห้าศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์ค่ะ เราจะทำการปั๊มโพสต์นี้นะคะ มีอยู่ศูนย์นี่ค่ะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่ สองพันวิวนะคะ ราคายังไม่ถึงบาทเลยนะคะ คือถูกมากๆเลยค่ะ กดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ แล้วก็มีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ ไอ จี นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ยอดวิวของเราก็ขึ้นเป็น สองพันสามร้อยสิบ แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะช้าหรือเร็วนะคะ เราจะถามเราถามจากแอดมินมานะคะ คือขึ้นอยู่กับระบบด้วยนะคะ แต่ของเราขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ